วันจักรีมีความสำคัญคือ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระปรีชาสามารถในการรบเป็นอย่างยิ่ง โดยในรัชสมัยของพระองค์ ทรงเป็นผู้นำทัพในการทำสงครามกับพม่าทั้งหมด เจ็ด ครั้ง โดยครั้งที่สำคัญที่สุดคือสงครามเก้าทัพพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นชัยชนะเหนือทัพพม่าของพระเจ้าประดุง ซึ่งมีไพร่พลถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ในขณะที่กองทัพไทยมีกำลังพลราว เจ็ดหมื่น คนเท่านั้น วันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ยังถือเป็นวันเริ่มก่อสร้างพระนครแห่งใหม่ต่อจากกรุงธนบุรี ในนามกรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้นมีชัยภูมิที่ดี มีแม่น้ำเป็นคูเมืองธรรมชาติ สามารถเตรียมการรับศึกได้เป็นอย่างดี ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระบรมมหาราชวัง พระอารามหลวง รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มีความสำคัญต่อการสถาปนาราชธานี ได้แก่ ป้อมปราการ คลอง ถนน และสะพานต่างๆมากมาย โดยการสร้างราชธานีใหม่นั้นใช้เวลาทั้งสิ้น สาม ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้หล่อพระบรมรูปของบุรพมหากษัตริย์สี่พระองค์ ให้เป็นที่ถวายความเคารพสักการะ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท จนถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าให้เคลื่อนย้ายพระบรมรูปของบุรพมหากษัตริย์ห้าพระองค์ มาไว้ณปราสาทเทพบิดร และทำการซ่อมแซมแล้วเสร็จในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นจึงมีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปขึ้นในวันที่ หก เมษายนของปีเดียวกัน และได้โปรดเกล้าให้เรียกว่าวันจักรีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา